สวัสดีครับ ไปแล้วนะครับนะจอดมาสองเดือนเนี่ย วันนี้เราพร้อมไปห้ากับข้าว ไม่ได้ทำ ห้าเหลืองออกลี่แล้วนะครับนะ จอดไว้สองเดือนเนี่ยไม่รู้ตาติดไหม <laughs> แกะเชือกก่อนแกะเชือก ไปลั่นไป เรื่อยๆลงแร่ที่วันนี้ จะได้ปลาบอกมากินหน่อยนะพี่น้องนะ เดี๋ยวโปรดติดตามตอนต่อไป ไปไปพยุงไป ชงไปเลยล่ะชงไปใครรักนั่นเลย ครับเดี๋ยวเจอกัน ข้างหน้าเราอยู่ข้างหน้าก็ข้างหน้า หน้าเลยเป้าหมายเรา เราเราไปเจอกันในทะเล เราพามาดูนกยางนกยางทะเล นกยางทะเลนะนกยาง ยางข้าว ก็ต้นไม้ ขึ้นไปหมดแล้วมันต้องใจเรา ถ้าอยากจะมาเที่ยวดูนกยางมาได้นะ ยางกับเอียง นกกาน้ำ ไม่มีปลาเลยวันนี้ บ้านแหลมหิน บ้าน แหลมหิน ท่าเรือบ้านแหลมหิน ว่าปลายังเว้ยปลายังเว้ยลองเว้ย โอเคโอเคเดี๋ยววางอวนก่อน เดี๋ยวขึ้นเลยโคโคนั่น แบกนู่นหมดแล้ว ที่นี่เกาะมะพร้าว ตำบลเกาะแก้วอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต อากาศดีมาก แต่ค่อนข้างร้อนหน่อย มาเป็นกุ้งเลย คุณตาบอกเลยเลย ได้แล้วปลาวันนี้ ลองกับปลาบอก ได้แล้วกับข้าวได้แล้ว เราเห็นมั้งข้างเกาะมะพร้าว ได้ยังเหลาอ่ะ โอเคลูกโอเค ไข่ยั่วยั่วไข่ยั่วยั่วนะไข่ยั่วยั่วนะ โอ้ยอ่ะ ปลากระบอก บ้านเรา
ไข่ทุกตัว
ไข่ยั่วยั่ว จัดไป
แล้วนอกบางนั่น
ผลสรุปของวันนี้นะ <laughs> ผลสรุปของวันนี้ ได้แล้วกับข้าว เออ วางไปสามวงได้มาสองโลกว่า มานั่งทำกับสองคน พ่อเมีย ได้เลยกับข้าวสามวัน มันยังยังเลยปลา
ไข่ทุกตัวเลย
เคยถูกตัวเลย แต่เคยไม่เยอะนะ เคยหนุ่ย ดีแค่นี้เคยหนุ่ย ปลาไข่นุ้ยเอ๊ ทำเสร็จ ใส่ลงไป เอ๊ อันนี้ก็เรียกว่าปลากระบอก มันบอกด้วยเวลาเราไปว่างเขานะ มันบอกว่าจุ้มจำจุ้มจำเราว่างเลย ชัดเจนเลย การทำป่าบอกหน้าที่ถูกต้องทำแบบนี้ อะไรหมด อะไรหมด อะไรหมดเลย มันจะได้ไม่เข้า
พอได้มั้ง
โอ้ย ใครอยากกินมั่ง <laughs> เดินวดวดไปหาปลาหมดแรงเลยพี่น้องเออ ใครอยากกินออเดอร์ไว้ได้นะ แต่ยังไม่ออกก่อนอีกสองสามวันก็ต้องออก ไว้เจอกันนะครับ สวัสดีครับ